มีนะ เดี๋ยวเราก็ทำการดูที่ของเอกสารที่ของร่างนะให้ ที่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรยังไง เดี๋ยวให้ทีมงานเราฟังว่า ว่าไงนี่คือสามารถเป็นของเราได้ไหม
อันนี้ของผมครับ
ของผมของเราได้ เราใช้เองใช่ไหม
ใช่ครับใช้ในบริษัททั่วไป
โอเคครับ <coughs> นี่ของเรา นี่ข้อมูลทะเบียนราษฎร์
ครับ
แล้วเนี่ยแล้ววันที่23เนี่ย เราก็ตรวจพบว่า มันมีการโพสต์สตอรี่แบบนี้ ซึ่งเป็นสลิปโอนเงิน บวกกับข้อความอยากรู้ต้องมองไม่ใช่มอง แล้วว่าไม่ดีนะหมาคือเก่า <laughs> ชั่วพี่น้องเนี่ย
ตัวนี้
ครับของเราเองนะ
ครับ
แล้วก็ ที่พวกผมเนี่ยจับนะฮะก็เอาไปฟ้องเลยนะก็เกือบหมดละ ทีนี้พฤติการมันคล้ายๆกันเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังว่ามันเป็นยังไง น่าจะไม่ต่างกันเพราะว่าเว็บที่ให้ดูเมื่อกี้ ก็เป็นเว็บเดียวกับที่เคยพบเจอว่ามีการโฆษณาให้กับอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่น67ตรวจสอบโซเชียลชื่อเราเนี่ยสองนะครับ แล้วก็ URL นี้ ซึ่งปรากฏ <coughs> เป็นหน้า ของ Facebook นี้
ครับ
เราดูนะคนติดตาม 2.7 ล้านนะ
ครับ
แล้วก็มี <coughs> การติดตามเนี่ย 105 คน พอเราก็เราเล่นเรียบร้อยอะว่ามัน ได้เสียกันจริงก็คือมีเป็นเว็บพนันจริงๆ ไม่ใช่ว่าเป็นเว็บที่หลอกขึ้นมานะ <coughs> นี่ก็เรายอมรับนะว่าเป็นของเรานะ
โอเคครับผม
โอเคแล้วเราก็ทำการโพสต์สตอรี่ที่แบบแปะลิงก์เว็บพนันจริงนะครับ
ครับ
ต่อไป คือต้อง